จำลองเหมือนกับในในคุกนะครับลองเดินเข้ามาดูเลยครับ
สองสามเส้นก็ออกไม่ได้แล้ว
Rồi rồi rồi, biệt lại rồi, năm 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 một suất anh hiểu được, ok nhá, rồi rồi. ใครต้องหัวใจนะครับ อย่าดูอันนี้ ไม่ได้ห้องไปห้องนะครับผม
กระดิกไม่ได้เลย
อันนี้คือเขาเปรียบเทียบเหมือนที่นี่ครับที่จับเสือนะครับนะครับนะครับ
ว่า
ก็คือนะครับเป็น จำลอง นะครับเป็นคุกโคนดาวในทะเล ที่อเมริกาครับเขาจับเวียดนามได้ นะครับ เขาก็จับนะครับแล้วก็มา เขาก็ทำลายเพื่อให้เราเลยครับพูดออกมานะครับไปโกงอยู่ที่ไหนที่ไหนบ้างใช่ไหมครับ ใครนึกหัวใจมาอย่ามาดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันหัวใจวายตาย
เป็นเป็นที่อะไรนะที่ให้สารภาพบาปเลยฮะ
เหมือนเลย
Anything to see up there?
เดินต่อครับ
ไม่ก็คือ อันนี้คือคุกของอเมริกาสร้างขึ้นมา เพื่อจะนะครับขังคนเวียดนามอย่างเช่นนะครับทหารต่างๆนะครับ ตอนนี้เขาจะจับนะครับตอนนี้คือจะให้รับสารภาพหรือว่าครับจะพูดออกมาว่านะครับเป็นโกงกันมาอยู่ที่ไหนที่ไหนบ้างประมาณนะครับ
โทษนะครับ
นะครับคือไม้ต่างๆที่ทำลาย ทำลายทหารนะครับ ไม้ละวันปี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเนี่ย
โอเคนะเราไปกินนะครับ อันนี้โมนครับ
โอ้โหนี่ ไม้จากคนตีลังกามาเคี่ยน
ดูนะได้ แล้วคนไหนจะส่งคนข้างบนต่ำข้างล่าง
ออกมาด้านนอกครับก็จำลองให้ดีทีเดียว นี่ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับเนี่ยติดปืนกลด้วยเนี่ย